สวัสดีปีใหม่ครับ สงกรานต์ festival <laughs> ดูสิ โควิดนี่มีฤทธิ์เดชจริงๆนะครับ เลื่อนไม่แม้กระทั่งเทศกาลอันดีงามของเราเทศกาลสงกรานต์นะครับ ดูสินี่เดือนอะไรเนี่ย เดือนกันยายนนะ เมษามากันยายนได้ไงอ่ะ ก็นี่แหละเพราะโควิดเนี่ยแหละครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ทุกเรื่องเลยนะโควิดเนี่ย บังคับเปลี่ยนให้ทุกคนในโลกเราเนี่ย แย่เลย ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมต้องเปลี่ยนอะไรที่เราคุ้นเคยหลายๆอย่าง ความชอบเราก็ไปทำไม่ได้ เราอยากจะท่องเที่ยวก็ไปได้อยู่นะ แต่ต้อง อ่า ต้องรู้จักระมัดระวังนะ ท่องเที่ยวอย่างมีสตินะ อันนี้ก็คือโควิดนะครับ อันนั้นคือข้อเสียของโควิด เศรษฐกิจก็เสียด้วย คือจริงๆแล้ว อืม ถ้าเราแบบว่าปรับตัว มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องปรับตัว โลกเราเปลี่ยนไป โลกหมุนทุกวัน อะไรก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาที เพราะนั้นสำหรับทุกคนต้องปรับตัว คุณต้องรู้จักปรับตัว ผมเองก็ต้องรู้จักปรับตัว อย่างเช่นวันนี้ วันนี้เราก็มาปรับตัว ปรับตัวตามสถานการณ์ หลับตานอนเมื่อคืน ตื่นเช้ามายังได้หายใจอยู่ อันนี้ก็บอกทุกคนก็ดีใจใช่ไหม ที่ตื่นมาตอนเช้ายังหายใจได้อยู่ <laughs> ใช่ แล้วก็ปกติตื่นเช้ามาก็แต่งอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเปิดร้านขายของ แต่โควิดเขาให้รางวัลผมเป็นพิเศษวันนี้ รัฐบาลให้สี่วันเป็นวันหยุดชดเชยเทศกาลสงกรานต์นะ แต่เราใช้โอกาสนี้แค่สองวัน เพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมเออ สองวัน วันศุกร์ วันเสาร์เราเปิดร้าน เพราะว่าเราปิดยาวไม่ได้ ไม่งั้นเราอาจจะเกิดบาปกรรมได้ บาปกรรมเกิดจากอะไรล่ะครับ ธุรกิจผมอะใช่สิครับ ก็ธุรกิจผมอะมันต้องขายอาหารให้กับสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ หมูเห็ดเป็ดเก่าแล้วก็ยังมีแมวมีหมา มีอะไรกะ มีสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง จะเป็นเต่าตะภาพน้ำกบ อืม ปลาดุกปลาช่อน วัว อืม แพะแกะ อืม เนี่ย ถ้าผมปิดยาวเนี่ย ขอโทษนะครับ แล้วเกิดคุณลูกค้าท่านไหน ลืมว่าเทศกาลเนี้ย กิจการร้านค้าบางร้านเขาอาจจะต้องปิด เพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจ หรือไปตอบสนองนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมการท่องเที่ยว ออกไปท่องเที่ยวกัน ก็อย่างว่าครับ อาจจะลืมซื้ออาหารไว้สำหรับสัตว์เลี้ยง ก็จะทำให้สัตว์ไม่มีอาหารกิน นี่คือเหตุผล เห็นไหม เหตุผลอันสำคัญที่ผมพูดถึงที่ผมปิดร้านได้แค่สองวัน แต่เราเองก็ประชาสัมพันธ์นะฮะ ว่าเราจะปิดร้าน สองวันล่วงหน้าอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ก็ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอันเรียบร้อย ที่ ลูกค้าของทางร้านไม่เดือดร้อน ก็สบายใจเที่ยวได้อย่างสบายใจนะครับ อันนี้ก็คือประเด็นหนึ่ง โอกาสดันดีงามเช่นนี้ ปิดร้านสองวัน เลยทำให้ผมมีโอกาสได้มาเดินดูมอนสเบอรี่ ที่ปลูกเอาไว้น่าจะเป็นปีที่สามนะเนี่ย เอามาปลูกได้สองปีแล้วเนาะ เนี่ยครับมอนสเบอรี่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 ต้นมอนสเบอรี่ นะครับ เนี่ยครับผม โอ้ วันนี้มีโอกาสได้มาดูเขา ปกติก็ไม่ได้ค่อยได้มาดูแลอะไรเขาเลย เขาเป็นต้นไม้มอนสเบอรี่นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ ง่ายมาก ดูแลก็ง่าย แล้วก็น่ารักที่สุดคือออก ผลให้เราทานได้ตลอดเวลาเลยครับ ไม่มีขีดจำกัดเลยครับ ว่าจะต้องออกหน้าโน้นหน้านี้ฤดูกาลนั้นฤดูกาลนี้ ทานได้มีให้ทานทั้งปีเลยเนี่ย ดูสิฮะ เราจะเลือกเด็ด เด็ดนะฮะผลที่มันมีสีแก่เช่นนี้ เพราะนี่คือสุกงอมกำลังดี นะครับ แล้ววิตามินซีสูงใช่ไหม อืม เด็ดให้เห็นเลยนี่เห็นปะสดๆ และของเราปลอดสารพิษแน่นอน เพราะปลูกเองในบ้าน มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหา เพราะว่าให้ฟ้าให้น้ำให้เทวดาลดให้ <laughs> เพราะนั้นทานได้เลยนะครับ ผมจะทานให้ดูนะครับ อ้ำ อืม อยากบอกว่า ถึงเขาจะ สีเข้มนะฮะ แต่ก็อมหวาน แต่ยังมีเปรี้ยวอยู่ จริงๆแล้วเปรี้ยวเนี่ย อย่าไปหวานซะจนเจี๊ยบ เปรี้ยวด้วยหวานด้วย มันอร่อยกว่า แล้วความเปรี้ยวมันก็คือวิตามินซีไง ใช่ไหม นี่เห็นไหม โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย ออก ผลทุกต้นเลยนะฮะ ต้นนี้มากหน่อย ต้นนี้น้อยหน่อย แต่ก็ทำให้เราได้มีรับประทานทุกวัน คือปกติเนี่ย จะให้ลูกน้องเนี่ย แม่บ้านเนี่ย มาเดินเก็บใส่ขวดอะขวดน้ำที่เราดื่มแล้วครับ ขวดน้ำที่ดื่มแล้วอะดื่มเสร็จปุ๊บก็ไม่มีน้ำก็เป็นขวดเปล่า เขาก็เลย เด็ดมอนสเบอรี่ใส่ขวดไปให้ผมรับประทานที่ร้าน เพราะว่าเขาบอก เฮีย กลางวันอะ หลังอาหารกลางวันอะ เฮียหลับใช่ไหมเอามอนส์นี่ไปกิน มันเปรี้ยวดี จะได้ตาสว่าง จริงครับ ตาสว่างจริงๆ และได้ประโยชน์ด้วย ตัวนี้ก็เยอะนะ ตัวนี้ก็เยอะ ตัวนี้ก็เยอะ โอ้ เนี่ยก็ เป็นโอกาสที่โควิดมอบประทานให้กับผม ในวันหยุดเทศกาลต้องขอบคุณเทศขอบคุณ รัฐบาลด้วยนะครับที่ประกาศให้เป็นวันหยุดได้สี่วัน ถึงแม้เราจะมีโอกาสใช้ได้แค่สองวันแต่ก็ถือว่าเป็น อะไรที่วิกฤตเป็นโอกาสกันแล้วกันนะ อืมวิกฤตเป็นโอกาสวิกฤตเป็นโอกาสในที่นี้ก็คืออย่างที่บอกครับ โควิดเขามอบให้โลกใบนี้ มอบให้คนทุกคนบนโลกนี้ให้คุณหันกลับมาคิด อีกมุมหนึ่ง ของความเป็นไป บนโลกนี้ วิถีธรรมชาติกำหนดให้เรา ได้ พบกับโควิดและโควิดก็ให้ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่น่าพอใจ และก็สิ่งที่น่าพอใจ ในวิกฤต เราก็เป็นในวิกฤตโดยส่วนใหญ่มันจะทำให้คำว่าวิกฤตก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าพอใจใช่ไหม แต่ผมคิดว่าเราน่าจะมองหาสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ที่มันอยู่ในวิกฤต มันต้องมีครับ ก็อย่างที่บอกในวิกฤตมันต้องมีโอกาส โอกาสทางด้านจิตใจก็เหมือนกัน เราอาจจะไม่พอใจวิกฤตที่เกิดขึ้นคือโควิดไปเที่ยวก็ไม่สะดวกกลัวติดเชื้อทำตัวก็ลำบากอึดอัดก็อึดอัดเพราะต้องเอาผ้าปิดปากแมสอย่างเงี้ย ใช่ มันเป็นสิ่งจำเป็น แต่เราก็ต้อง คิดอีกมุมหนึ่งได้เหมือนกันใช่ไหมว่าโอเค มันก็ทำให้เรารู้สึก slow life ได้นี่นาใช่ป่ะ เราเร่งรีบกันเหลือเกินเราเหน็ดเหนื่อยกันไหมเราวิ่งหา เราวิ่งหาอะไรล่ะวิ่งหาวัตถุใช่ป่ะ เราวิ่งหาวิ่งอะไรอ่ะวิ่งหาเงินเราทำงานเราแข่งกับเวลา ดูสิยกตัวอย่างง่ายๆสมัยก่อนไม่มีไลน์ค้าขายก็ไม่เดินบากอะไรก็นั่งรอลูกค้ามาที่หน้าร้านแล้วเราก็อ่ะบริการขายคุณลูกค้าของเราปัจจุบันมีไลน์เป็นยังไงล่ะวันๆตื่นเช้ามาเปิดร้านเสร็จต้องเปิดไลน์แล้วก็ list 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 มีออเดอร์มาไหมวันไหนมีออเดอร์มาเยอะก็รู้สึกอืมชื่นใจวันไหนไม่มีออเดอร์มาก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเช็คอินเทอร์เน็ตสิแม่งมีปัญหาปะวะอ่ะอินเทอร์เน็ตก็มาเฮ้ยลูกค้าไม่ไม่ไลน์มาสั่งของวะเนี่ยอ่ะโทรตามหน่อย โอ้โหผมรู้สึกว่าชีวิตมันเร่งรีบมากเลย มันมีอะไรอีกเยอะเลยที่แบบเราต้อง เร่งรีบร้อนลน ผมว่าโควิดมาก็ดีเหมือนกันนะ slow life ไปได้หน่อยนึงอืมอันนี้คือข้อดีนะฮะข้อดีบนความรู้สึกของผมแต่อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนโดยส่วนใหญ่ แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันคือวิกฤตเป็นโอกาสเราต้องใช้วิกฤตให้เป็นประโยชน์กับจิตใจและชีวิตของเรา อย่าไปเคร่งเครียดกับมันในเมื่อมันทำให้เราไม่พอใจไปเที่ยวไปนู่นไปนั่นไปนี่ไม่สะดวกนะ ก็ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ไง เพราะโลกใบนี้เขาก็ก็ก็เป็นธรรมชาติที่เขา อาจจะแบบว่าถ้าหากว่าเราหาคำตอบไม่ได้ว่าบนโลกนี้มันเกิดได้อย่างไรและเกิดมาจากใครใครเป็นคนกำหนด ก็อย่าไปหาคำตอบให้ลึกซึ้งเลยครับ เอาเป็นว่า เราก็ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขก็เป็นก็ได้กัน พยายามใช้ชีวิตให้อยู่ใน กรอบของความสุขความพึงพอใจที่เราพอจะพึงหาได้ จากสถานการณ์สถานการณ์ในชีวิตที่ตื่นเช้าขึ้นมา ก็อะไรล่ะ พยายามค้นหามันค้นหาความสุขครับอย่าไปค้นหาความทุกข์ เพราะนั้นทัศนคติของเราเราจะต้องมองบวกเข้าไว้ทุกคนพูดว่ามองบวกเข้าไว้มันดีกว่ามองลบ จริงครับมันเหมือนสัจธรรมนั่นแหละครับ มันอยู่ที่เราคิดอยู่ที่เรารู้สึก แต่ถ้าเราโฟกัสไปที่ความคิดตั้งมั่นว่าฉันจะมองหาความสุขในชีวิตให้ได้ทุกวัน ผมเชื่อว่าเราทำได้และเราก็จะมีความสุข การเอาชีวิต ไปอยู่ หรือว่าทำอย่างไรให้ชีวิตได้อยู่กับความสุขได้ทุกวัน ผมว่ามันก็อยู่กับปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือเราจะเอาตัวเราไปอยู่ตรงไหนนะครับ หรือเราจะเลือกกิจกรรมอะไรทำให้เรารู้สึกว่านั่นแหละเราอยู่กับความสุขได้ ในชีวิตวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนครับนอนแปดนะฮะ ทำธุระอย่างอื่นสลับกับการทำงาน แล้วก็ในเวลาเดียวกันอีกสิบหกชั่วโมงเนี่ยเราก็ หาความสุขไปด้วยในการทำงานในเวลาทำงานนะครับ และหลังจากเราทำงานไปแปดชั่วโมงเราก็เป็นช่วงที่เรารีแลกซ์ก่อนจะเข้านอน มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาชีวิตคุณไปไว้ตรงไหนใช่ไหม ผมนะผมนะผมมาเลือกผมเลือกที่ว่าเช้าเปิดร้าน ขายของพูดคุยกับลูกค้าเจอลูกค้าที่น่ารักเป็นลูกค้าผู้สูงอายุก็ดีผู้มีประสบการณ์มากก็ดีเพราะเราอ่ะร้านเราเปิดมาแล้วถ้าเป็นเจนแรกรุ่นอาโกก็สี่สิบปีแล้วผมมาเจนสองใช่ไหม ผมก็เอ่อพอทราบลูกค้ารายไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขัดจังหวะนะอันเนี้ยอดไม่ได้ละ ผมว่าถ้าปล่อยไว้อาจจะเสร็จนกเพราะนกที่บ้านเยอะมาก เราไม่เคยทำร้ายเขาเขาก็เลยชวนกันมาอยู่มากขึ้นทุกวันทุกวัน เป็นไงครับ นี่ฮะ สุดยอด นี่ครับ กัดไปแล้วข้างในเป็นไงครับเพื่อนๆดู อร่อย บอกแล้วอมเปรี้ยวนิดๆมันคือวิตามินซี อย่าไปคาดหวังว่าต้องหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอย่าไปเอาอย่างนั้นเอาธรรมชาติที่ค่อยมา อ่ะเมื่อกี้คุยถึงไหนละ คุยถึงที่ว่า อะไรนะ อ๋อลูกค้าที่ร้านเรารู้ว่าท่านเนี้ยเลี้ยงอะไรสมมุติว่าเจอมีอยู่ท่านเมื่อวันก่อนเลี้ยงปลาบู่ อาจารย์เนี่ยต้องเรียกท่านอาจารย์ ท่านเป็นข้าราชการนะครับ และท่านก็ เลี้ยงปลาบู่มา ถ้าจำไม่ผิด ก็ยี่สิบปีได้แล้วนะ วันนั้นผมพัฒมาไว้ที่ร้าน ก็ได้สัมภาษณ์ทางไลฟ์สดกับแกเหมือนกัน ไม่ใช่ไลฟ์สดผู้สิทธิ์อัดเทปไว้แล้วก็ลงเฟซของร้านเหมือนกันนะครับ นะฮะติดตามได้ในเฟซของร้านวัดเพจร้านวัฒนกิจครับผม หรือว่าเฟซของวัฒนกิจเฮียหนุ่มก็ได้นะฮะ เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งท่านอยู่บางปะหันท่านเลี้ยงปลาบูอ่าได้เจอกันก็ได้คุยกัน อาจารย์เลี้ยงเยอะไหมเดี๋ยวนี้ยังเลี้ยงอยู่ป่ะเลี้ยงน้อยนะหนุ่มเลี้ยงกี่กระชังครับอาจารย์ครับเลี้ยงอยู่สองกระชังอ้าวอาจารย์เมื่อก่อนมีเป็นสิบเลยนะใช่หนุ่มเดี๋ยวนี้หาลูกปลาไม่ได้เลย ลูกปลาอะไรลูกปลาบู่เนี่ยเหรอฮะใช่อ่ะก็เดี๋ยวนี้เพาะกันไม่ได้เหรอครับไม่ได้หนุ่มเพาะอ๋ออ๋อเพาะได้หนุ่มแต่ว่าเพาะแล้วมันเหมือนกับว่าลูกปลาเพาะซื้อมาเลี้ยงและชำแล้วอนุบาลไม่ค่อยรอดไม่คุ้มกับการดูแล ขาดทุนตัวหนึ่งก็มีราคาเพราะนั้น อาศัยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือรับซื้อจากคนที่เขาไปตักตามธรรมชาติมาเขาเรียกปลาลูกคอกอ่าใช่ไหม อย่างนั้นจะเลี้ยงแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตายมันแข็งแรงเพราะมันไม่ใช่ปลาแบบ เรา ผลิตออกมาโดยการที่ เอ่อเรียกว่าอืมอืมอืมนั่นแหละธรรมชาติดีที่สุดนะ ท่านก็เลยบอกว่า สาเหตุที่ลูกปลามันไม่มีเนี่ยเพราะน้ำมันไม่มีเห็นไหม น้ำนี่คือปัจจัยในปัจจัยทุกอย่างในชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้เลย พอน้ำมีน้อยมันก็เลยทำให้ลูกปลาไม่ค่อยมีนี่คือสาเหตุที่ทำให้ อ่าอาจารย์เลี้ยงแค่สองกระชังเพราะได้ลูกปลามาแค่นั้นแหละอืม นี่นะครับตัวอย่างเช่นผมก็เลยอาศัยเอาความสุข ในเวลาทำงานด้วยกันได้พูดคุยกับลูกค้าเก่าๆของร้านที่ท่านมาเยือนท่านมาแวะอุดหนุนนั่นแหละครับแล้วก็ถือโอกาสว่าเล็กๆน้อยๆถ่ายทอดประสบการณ์ เป็นวิชาชีพหนึ่งที่เล่าสู่กันฟังจากผู้มีประสบการณ์นะครับ ว่าเออการเลี้ยงปลาบู่มันดีไหมแล้วมันมีกำไรไหม แล้วก็ถ้าหากว่าจะใช้วิชาชีพนี้ในการเป็นอาชีพหลักได้ไหมก็ได้อยู่นะครับเพราะราคาเขาดีมากเลยครับอย่างที่บอกครับ เมื่อสินค้ามันน้อย มันก็จะได้ราคานะฮะเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับ demand supply ใช่ไหมอืม ผมก็จะอาศัยเอาความสร้างความสุขให้กับตัวเองด้วย ได้พูดคุย กับลูกค้าแล้วก็ขออนุญาตอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ขออนุญาตขอลงเพจร้านด้วยนะครับ ลูกค้าทุกท่านก็ให้ความร่วมมือ นะครับ บอกโอเคลงได้เลยอันนี้ผมก็มีความสุขแล้วที่ผมสามารถ ที่จะทำประโยชน์เป็นคลิปวิดีโอเล็กๆสั้นๆให้ผู้ที่สนใจ ได้เจอในเพจของร้านวัฒนกิจ แล้วก็อาจจะ ไปทดลองทำเป็นอาชีพก็ได้นะครับ อันนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้นะ มันได้ประโยชน์ มันก็รู้สึกทำงานแล้วไม่เหงาอะไม่รู้สึกเบื่อ คือเจอลูกค้าเก่าๆ เจอลูกค้าที่มีมือโปรอะฮะ โปรโปรหมายถึง professional ในการเลี้ยงสัตว์แต่ละอย่าง เราก็เหมือนว่านี่ไงประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรง เรื่องจริง เรื่องจริงๆ แล้วเขาก็ ให้สัมภาษณ์บางท่านพูดได้ดีมากเลยครับ พูดแบบว่าเห็นภาพเลย เห็นเลยว่าธุรกิจนี้เดินไปได้ อะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าท่านอายุเยอะแล้ว ลูกหลานก็โตหมดแล้ว ท่านก็เลยบอกว่าก็ไม่ธุรกิจแล้วฉันเลี้ยงชิวๆ เลี้ยงแบบแก้เซ็งอะไรเงี้ย แต่ว่าชีวิตเขาสามารถที่จะ ผ่านมาได้ด้วยการเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ แล้วก็เป็น กิจกรรมหรือเป็นการงานที่เป็นอาชีพหลักได้ และสามารถที่จะ เลี้ยง ดูลูกหลานตัวเองส่งเสียให้เรียนจบปริญญา และก็มีงานทำและมีชีวิต ที่ เหมือนกับว่าดีขึ้นสบายขึ้นกว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่นี่แหละได้เลย เนี่ยผมก็รู้สึกผมมีความสุขนะในการที่ทำแล้วก็ในการเรื่องทำคลิปเนี่ยในเวลาที่เราขายของไปด้วยอะไรด้วยนี่คือความสุขนะครับ แล้วนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเราเอาความสุขในโอกาสที่เรามีอยู่อย่าไปวิ่งหาให้มันไกลตัวเลยครับเอาใกล้ๆตัวนี่แหละแต่เราจะหยิบมันขึ้นมายังไงให้เรารู้สึกว่าทำไปแล้วมีความสุขไงอันนี้คือสิ่งที่ผมทำแล้วมีความสุขนะครับ และหลังจากเลิกงานแล้ว อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเอาตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์หรือไปอยู่ในห้วงเวลาหรืออยู่ในกิจกรรมที่รักที่จะทำเราก็จะมีความสุขใช่ไหมดังนั้นอาจจะบาอาจจะมีบางครั้งที่ เพื่อนๆในเฟซของผมอาจจะรำคาญว่า อีตานี่มาอีกแล้วอีตาหนุ่มมาอีกแล้วร้องเพลงอีกแล้ววีซิงมาอีกแล้วแล้วทำไมต้องวีซิงให้ชาวบ้านเขาฟังกันหนวกหูโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้แหละครับหลังจากเลิกงานแล้ว ผมก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอีกแบบหนึ่งคือการได้ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ ก็นี่แหละก็คือเราเอาตัวเราหรือว่าเราเลือกที่จะทำกิจกรรม ใช้เวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันให้เราได้อยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกมีความสุขไงเราไม่เอาเวลาออกไป อืมไปทานอาหารนอกบ้านบางทีมันก็ลำบากนะใช่ไหม ไปก็ต้องนู่นนั่นนี่แมสเมิร์ดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะต้องกินห่างกันแยกโต๊ะอะไรอย่างนี้นะฮะ ใช้เวลาเลือกเวลา กิจกรรมทำใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เรามีความสุขนี่แหละตอนนี้เราก็จะได้มีความสุขตลอดเวลานะครับอยู่ที่เราจะเลือกเราเอาตัวเราไปอยู่ตรงไหนดีอะที่เรามีความสุขเราเอาอ่าช่วงเวลาไหนดีทำกิจกรรมอะไรที่เรามีความสุขใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนมีเท่ากันอยู่ที่คุณเลือกจะใช้ชีวิตหรือเลือกจะใช้เวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้มีความสุขอย่างไรเท่านั้นเองครับอยู่ที่คุณนะไม่มีใครบังคับคุณได้ อยู่ที่คุณจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดมอนสเบอรี่ทานต่อนะครับ เจอกันอีกเปิดวันอังคารครับ ร้านเปิดวันอังคารครับ เปิดวันอังคารครับ อย่าลืมนะครับคุณลูกค้าที่รักครับ